มันมีอยู่
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official สายบุญของพวกเราว่าไงว่าไงว่าไง
เหี่ยว
พวกเราไปนอกจากพวกเราไปทำบุญกันมาแล้วตอนเช้าท่านได้นอนกันนะคะพี่น้อง
อันนั้นกระสอบเท่าไหร่น่ะ
แต่เรามาซื้ออาหารหมาด้วย
กี่กิโล10 โล อันนี้10โล อันนี้กี่โลนี่
ร้านหมามันเล็กลูกหมาหมามันเล็ก
หมาใหญ่นี่แล้ว
หมาใหญ่อยู่นู่น
อันนี้ก็10โลคือกัน
อยากได้อันนี้ อันสอบยิ่งใหญ่นี่ เราไปทำบุญที่วัดป่าสูงเนินนะคะ เราเห็น มาเยอะมาก เขาก็เลยถามพระเพิ่นค่ะว่า
นี่ไง
พระอยุ่เนี่ยเพิ่นรับเลี้ยงหมาแล้วหมาเป็นหมาจรจัดอะไรแบบเนี้ยค่ะ คือ แบบน่าสงสารน้องเนาะ ทั้งหมดมัน200
200 300กว่าตัวเขาว่า
กว่าตัวเกือบ 300ทีนี้เราก็เลยรู้สึก คิดว่าเราจะซื้อ
กูมันหนักอยู่นะ
กระสอบนี้เท่าไหร่เนี่ย20
เนี่ย
โล
ไอ้นี่มันอาหารแมวเรียกหมา 580
อ๋อเหรอ
พี่
อ่าค่ะเอาอันใหญ่ อันนี้เอาอันสีนี้ดีกว่า อันนี้
สีแดงอันนี้มัน10โล
กี่โลไม่รู้
10มั้ง10 โลกับอันเดียวกัน
เอาถุงใหญ่เอาถุงใหญ่
อันนี้มัน20โลอันนี้10โล
ตอนนี้คือเพิ่นบ่มีรถไปส่งแต่เฮาสิใส่รถอันนี้ไปเด้อพี่น้อง
แล้วจริง
มีสองคันไหมคะหนูจะเข็นคนละอัน
เพิ่งเห็นทั้งท้ายคลิปู
หน เข็นให้เด้อพากันถือกล่องให้พี่เด้อ
เนาะ เฮ้ย ให้พ่อใหญ่มด
ถ้ากูถือกล่องให้พี่
ใหญ่สามสอบได้ใหญ่
รถจอด
เจ้า
เข็นได้
นี่แหละ
สิไหวบ่
มันเขียนได้อยู่
ดีๆเด้อ
ให้รถจอดนี่บอกพ่อใหญ่มดลงมา
นมเจ้าได้ใหญ่
นมโมเกียว
เดี๋ยว
ว่าอย่าว่าเด้อ
เธอมันตลกเลยนะพี่เข็นได้ขนาดกระสอบเขาไม่ยังเข็นเลย
เป็นบริเคียนได้หนูแบกสอบเขา
ขึ้นรถไปเลย
ขึ้นรถไม่ใส่ไม่ได้ค่ะ
รถเต็ม
แน่นเลยเหรอ
ของเต็มมาก
พวกหนูเป็นหมอลำ
รถหมอลำค่ะ
ไม่งั้นก็ใส่รถเข็นไปแป๊บเดียวผมอยู่หน้าร้านคนเดียว
หนูจะเข็นรถคันนี้ไปวัด นี่แล้วพี่ก็เดินถ่ายคลิปให้หนูรถจอดนี่เดี๋ยวเราเดินไปวัดใกล้ๆ
ถ้าปูเสียเอาสอบหน่อยมันบอ
เอาเสียสอบ10โลอ่ะ
เออ
แต่ว่า10โลมันก็ไม่ได้หนักนะ
ถ้าใส่รถเข็นแล้วไม่หนัก
ไม่ค่ะเพราะว่าจะเอาคนละสอบ
ของหนูเอา 20 โลค่ะใส่รถเข็นเลย พี่เอาใส่รถเข็นให้หนูเลยนะคะ ถุง20โล
พี่มดขยับไป ขยับไปนี่เข้าเลย ขยับไป
เอาชิดกว่านี้
แล้วพี่มดไปถ่ายคลิปพวกหนูนะ
เอาถุงใหญ่ใส่เลยค่ะ
อย่างเดียวนะครับ
ของหนูเอา 3 กระสอบ
มันมีคนละถุง พี่สัวเอาอะไร3กระสอบ
เอาค่ากันก็ได้ค่ะกระสอบซ้ำกันบอ
หนูเอาถุงใหญ่หนึ่ง
อันนี้
อันนี้มัน20โล
20 โล
20โลกับ10โลแค่นี้
อย่างละ
อ๋อ 20 โลแล้ว
20 โลหนึ่งกระสอบเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อาจารย์กระสอบดีที่ละกระสอบบอก
ไม่แล้วแต่พี่
เออก็ยังว่ามันหนักอยู่ดิสามสอบมันดิ
โอ้
60โล
แล้วก็เอาคนละกระสอบก็ได้
นั่นไงหนูเอากระสอบเดียว นั่นละ
แม่นคนละสอบ
เดียว
แล้วก็ยี่แล้วก็10 โล หรือยังไง
ยางเรานี่
อันนี้นี่หนึ่งใช่ไหมฮะ
จ้า
อย่างเดียว
พี่สัวเอาอะไร
พี่เอาอันนี้
เอาหนูก็เอาอันนี้
อันนี้สาม
เอาก็เอาด้วยกัน
อืม
โอเค
ก็ได้
ได้ครับ
คนละสอบค่ะ
คนละสอบ
เอาอันใหญ่เลยเนาะ
อืมคนละ
เอาใหญ่ๆ
มันหลาย
สอบ
ไปเลย
ตัวแห้งนั่นแหม
คนละสอบค่ะ
พ่อหมา200ตัว
200-300ตัว
ล็อกรถเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหนูเอาของก่อน
พี่มดน้องเอาของก่อน เลยเป็นผู้นำเนอะ
โอ้ยอย่าว่านางอีกเถอะ อย่าว่า
ก็จะนั่งเกียจะนั่งนะ
จริงๆถ้าผู้ชายมันไม่หนักหรอกครับ
อ๋อ เหรอพวกหนูก็จะช่วยกันเขียนนี่แหละ
ให้พี่มดเขียนลงไปก่อนแล้วเราก็ ช่วยแกทีละครึ่งทาง
แล้วกุญแจครับท่าน เอาพี่น้องเอาใส่บาตรแล้วเนี่ยมือเศร้าไปถ่ายคลิปของพระท่าน
เราไปจ่ายตังค์กันก่อนดีกว่า
ก็เลยได้มาฮะ เอาอีกเลยทำอะไร
สอบละเท่าไหร่นะคะ
580
580
หนูสแกนจ่าย
แล้วอีกใบละ
หนึ่งมันมีปัญหาเขามาเปลี่ยนมิเตอร์ใหม่แล้วมันเลยไม่มีข้อมูล
พวกเราก็ เป็นแปลกๆกันเนาะ
580
เดี๋ยวเดือนหน้าจ่ายเป็น2 เดือนแล้วกัน
ได้ได้อะไรสองอะไรนะ
จ่าย 203 บาท
203
ไม่เอาขึ้นรถได้นะไม่ต้องใช้รถเข็นหรอก
ไม่มันหนักเอาไปไม่ได้หรอกนี่วัดอยู่ใกล้ๆเราเดินออกกำลังกายหน่อยนึง
เก็บอันนี้ไว้เป็นหลัก ถ้ามีปัญหามาก็ไม่ต้องไปจ่ายนะ
แล้วเราก็จะไปนอนกันแล้ว
โอเคแต่อย่าให้
รอ
ไม่ลงเลย
เขามาตัดเราเด้อ
ไม่ตัด
เรียบร้อยค่ะ
ครับ
ของหนูสอบหนึ่ง
เท่าไหร่ก่อนคะ
580ครับโอเค
580
อ่ะของหนู
ครับ
เมื่อ
อันนี้ของหนูครับ
นี้เขามาทำบุญ
อันนี้
พี่
เด้อค่ะ
ทอน
สูตังทอน
ด้วยของเลย คุณครับ
โอเคครับผม
วันนี้เรามาทำบุญกันนะคะ เมื่อเช้าปาก็ไปใส่บาตรแล้วแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราไปดูการเข็นรถของ ผู้หญิงกล้ามใหญ่ๆ3คนนะคะ
3 ตัวร้อย <laughs>
ข้างล่างครับ
พี่สูแล้วหนูเข็นก่อนนะพี่สือให้หนูก่อน หนูไหวเพราะว่าหนูเคยแก่ข้าวอยู่
ชมพู่ต้องขึ้นนั่งทับไว้เพื่อที่จะไม่ให้มัน
ไม่คนละข้างเลย
ไม่
ร่วง
หล่นหรอกครับ
เอาไม่หล่น
เบาๆครับ
เปลี่ยนกันเข็นคนละ
มาอีดาเขียนเองสันใหญ่กว่าหมู่
หน่อย
สบายมาก
ไหวบ่ชมพู่ชมพู่อย่านั่งเลยบ่
ไป อ่ะโอ๊ยเห็นเอียนั่งในบ่พะนะเอาอย่ามา
ให้ขันยัง ไป
เบิ่งด่าให้อีหลากับพ่อ
เอาพี่ถือให้หนูด้วยเอามาหนูจะถือให้
เอา โทรศัพท์โทรศัพท์โอเคเอาเนี่ยไป
อ่ะ
ไป
เปลี่ยนกันพี่มันจะไม่มาเปลี่ยน
เอาครับ ครับสองเครื่องเลยของปันเครื่องของสู่สายใยเครื่อง
เขียนเอาไว้ตรงศาลาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปเอาเอง
ครับครับโอเคได้ขอบคุณมากพี่
พวกหนู
ผมยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เนี่ยโดนอีกแล้วโดนเร่งอีกแล้ว เนี่ย
นั่งดีๆเด้อ
ระวังเด้อ
ไปแล้วโอเคคอนเทนต์อะไรเนี่ยไป
มันอยู่พร้อมกัน
อย่าจ่อหลายใจไกลมันจะเห็น
อ่ะ โอ้ ไปไหวแล้วลงแล้วสายใยไม่ไหวแล้ว
จุ๊บผมมาไปกันเร็วมาซอยกันแล้วอยู่แม่ไปเนี่ย
หนึ่งเราถอยกันถอยกัน
ไปไม่ออก
สายใยลงมา เดี๋ยวจะเป็นบาปซะสายใยลงมาลงมา แทนที่จะได้บุญเป็นบาปซะไป
เขามองมา
ช่วยเขาเข็น บรรยากาศครับผม
ไปนะ
ไป
ระวัง
สาวๆ
ต้องถูกแม่
สามสาวนางเอกนะ ผมก็ ผู้ รับใช้สามสาวเนี่ยครับ ใช้อะไรก็ต้องทำ
มาแล้วทันอยู่พี่
อย่าถอยอย่าถอยมาต้องถอย
บางทีก็โดนดุด้วย
พี่มันจ่อโหดไป
ไป ไป เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเอ็มมีเพลงอะไรนะ
เร็วเบิ่งรถตามก้อนเร็ว
แนวเบิ่งรถจะเข้า
ตามก้อนตามก้อน ตามก้อนเรา
หมาป่าเบิ่งรถเนี่ย
เออ
ไปแล้ว
ไป
ไปถ่ายข้างหน้าไปยืนรอข้างหน้าเลย
ไปแอบก่อน แอบก่อน แอบก่อน
ได้
เดี๋ยวจอดให้พ่อยังหมดไปก่อนแอบก่อน
อ่ะ ต้องวิ่งอย่างเงี้ย
แอบเมื่อก่อนเออ
อ่ะ
เป็นยังไปแบบนี้เขาอยู่พี่ซื้อ
อ่ะ อ่ะ
ไป แดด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 โบกมือหน่อยชมเงยชมงามอลามแท้
อารมณ์แท้
แน่ตะลึงตึงตัง
นักว่า
บอมันลงข่อยมันลงข่อย
ไม่ สิบาปู
ส่เข็นบ้างสู่เข็นบ้าง
มาเลยอ่ะ
ไม่
อ่ะพี่สู่บ้างพี่สู่บ้าง
ไหนพี่สูคนเดียวเลยงานนี่
เอาปันปันไปนั่งปะ
ไปอยู่นู่น
ไม่นั่ง
เหรอ
เกสงสาร
โอ้ย
โอเคครับอ่ะ
เอาเราหายได้10 นาทีนะไม่งั้นมันไม่ได้
โอเค จะถ่าย14 นาทีอะไรก็ตั้ง
ป้าเป็นจะได้บุญหลายแต่เฮ้าไปสู่ เฮ้ามีความมุ่งมั่นนะอีหลีเด้
พี่ซื้อระวังเด้อ
เรามีความมุ่งมั่นนะแล้วเรา
ลงข่อยมาเนี่ย
พ่อแย่มอดเจ้าไปยืน พี่มอดเจ้าไปยืนอยู่พูนน่ะโอ้ยนั่นแหละยายแล้วมีรถไฟฟ้า
อุตส่าห์ถือกล่องไปยิ่งเข็นรถเลย
เอาเป็นหยังมานี่มาเฮาแล้ววะนี่
เออเขาน้องกินมาให้เขาน้องกินมาให้
อย่าเห่าสิลูกอย่าเห่า เอาอาหารหมามาให้จะมาเห่าทำไมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เยอะๆนะคะ
ค่ะ
พ่อใหญ่มดจะมา
เราเอาของกินมาให้ตัวนะ
มาพี่ถ่ายถ้าเธอถ่ายพี่ทำอะไร มาพี่
เอาพี่สูไปถ่ายน้องหนูเข็นคนเดียวเองอ่ะถือ
ขอเข็นหน่อยขอเข็นหน่อย
เอาอยากเข็นโอเค
เออเพิ่นอยากเก็บ
พระอาจารย์เพิ่นว่าไปมอนันก็ได้
เอา อุ้ยเอาไปนู่นก็ได้ป่ะพี่ ไปเป้าชุดเข็นไหม
มา
เอาช่วยกันช่วยกันอู้
เอา สู้ๆนะ
สปอได้มาพอกันแล้วเนาะอุ้ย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 
อย่าเห่าปะนั่นอย่าเห่าปะนั่นค่อยๆย่างไปเป็นห่วงสุขภาพ
น่ารัก
คุณล่ะคนต้มแล้วว่าแข็งแรงแห้งเป็นไว้ก็เก่า
เฮ้ยไอ้บึ้มไอ้บิ๊กบึ้มไอ้รวยมารวยใช่ไอ้รวยไหมเนี่ยโอ้ไม่ใช่ว่ะ มันคล้ายกันเฉยๆ
อ้าวกุญแจอยู่ที่ใครอ่ะ
นี่ไงฝากกับชมพู่
เออ
เออเนาะตกใจหมด
แต่กระเป๋าพลังคนทิ้งเบิด
เอาหลวงพ่อ
เราเอากับข้าวมาให้
เอาหมดเลย
ไม่เห่า
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะอาจารย์
ก่อนเลย เอาไว้หมดก่อนก็ได้แล้วก็แบ่งกันเอง
ขออนุญาต ถ่ายรูป
เออ
เราเอาข้าวมาให้กิน เนี่ยเราเอาข้าวมาให้กินเนี่ยเออ
โอเคได้
เพื่อสิให้พรสก่อนมารับพรมาค่ะ
อุ้ยให้เพิ่นให้เพิ่นคน
อ่ะ
อึ๊บ
มาเดี๋ยวถ่ายให้
อ่ะพี่มด
ถ่ายให้หมดเลยโอเค
มันต้องถือไว้เฉยๆมันเป็นคลิป
ถ่ายหนูถ่ายไว้เลยนะคะหนูถ่ายแล้วหนูถ่ายแล้วไม่ต้องกดอะไรนะคะ
อ่ะ ถ่าย แล้วไม่ต้องวางตั้งก็วางกล้องเฉยๆตั้งกล้องเฉยๆเป็นถ่ายวีดีโอไว้โอเค
หนูถ่ายไว้แล้ว ขอบคุณมากนะคะ
เอาเลย
โอเคโอเค อุ้ยโอเค
โอเคพี่โอเค
ถวายมาอาจาตา
อ๋อจับ
แล้วคนโยม อยากกรวดน้ำไหมล่ะ
กวดแล้วค่ะ
ค่ะ
น้ำมา
กวดน้ำมันต้องกวด
น้ำข้างบนมีผู้ช่วย เอาน้ำมาโยมนิดนึง
เดี๋ยวหนูถือกล้องรอก็ได้ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ช่วยไปหยิบน้ำ ไอ้ที่กรวดน้ำอ่ะ
เนี่ย อันเดียวรวมกันหมดเลย
จ้ะ เพราะว่าทำบุญแต่ละครั้งถ้าได้กรวดน้ำเป็นมันจะเป็น
ครับ
เนี่ยทุกคนความตั้งใจของเราคือเข็นมาจากร้านเลยนะคะ
นิมิตอันดีของเรา แต่ใจเราเป็นตัวสำคัญ
จ้า
แต่ว่า สิ่งของที่ออกมา แล้วก็บวกกับใจของเรามันก็จะได้เยอะ
อ่า อ่า
ถ้ามีใจเดียวมันก็ไม่ค่อย
เป่าให้ผมหน่อย ก่อนสวดนะพ่อเอาหน่อย อยากให้พ่อเป่าให้หน่อย จับยางให้หน่อยที่เป็นไง
เอ้า
ลองดูด้วยพ่อทั้งหมดเนี่ย
เราไม่ได้มาขโมย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ค่ะเดี๋ยวหนูจะไปล้าง กล่องน้ำมันต์อยู่นะคะ หนูถ่ายคลิปไว้
พุทโธเมนิสิทธิเมสีเสยันยังเมโทจะปรมันตังนันยันตัสสะเทวมนุสสานังยันยังเพตังอุตตมังธัมมังสรณังกโตน
อืม
ยันยังเมกติโกสังฆังสรณังกโตยังเมกโตอิติกาเลติอิติวิปุปะอัตตาโรอิติกาโรปกาสโตอิติกาโรปโรอิติกาโรนะมังยัง โอมนะโมนมัสการครูอาจารย์เชิญมาสู่หลวงปู่ทั้งหลายท่านได้เป็นบุญเชิญท่านมาสู่ตัวข้าจะขอต้องการ จะขอปลุกมนต์ปลุกทั่วมณฑลปลุกเครื่องทั้งนี้นามอัคระอักษรทนทีทุกร่างกายกายยีทุกสิ่งนานาปลุกเนื้อปลุกหนังปลุกทั้งมังสังกระดูกหมูกระปลุกน้ำเลือด ให้เดือดขึ้นมาปลุกน้ำอัคระอืออัคระธรรมรือรือรารารือรือราดาอันอยู่ประจำข้ออันจนประกันก็เดือดถึงเป็นมานะมานะอะนอคอนะอะ ก็อนะอะนะอะอังโตอุมิอะมิมเหสุตังสุนะพุทธังอะสุนะอะ พระพุทธังเพลด้วยพระพุทธเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยตัวพระพุทธังพระธรรมในเพลด้วยพระธรรมเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยคุณพระธรรมัง สังฆังเพลด้วยพระสังฆเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยพระสังฆังนโมตายะพุทธเวเจโตวิมุตติยาอาสวิตายะภาวิสายะพระภุลีกตายะ ยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัสสายะเอกาตสานิสังสาปาติสังขาตถเม เอกาทะสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุทธตินาภาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานัง ปิโยโหติเทวตาระคันตินัสสะอภิวาวิสังวาสัทธังวากมติเทตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิจติจริยธรรมโลกลังกโรติอุตริงอปดิวิชันโตพรหมโลกุปโภโหติ
เป็นไงพ่อ ของดีไหมพ่อ
ก็ตังอยู่ที่ตัวสำนัก
มันเป็นการแดดของเขา
อยู่ที่ตัวสำนักสงฆ์
พอเราบอก
ครับผมพ่อ
อยากน้ำไหม
จะให้เป็น
สูอยาก สูอยากกับพวกหนูต่อ
อิทธิฤทธิ์
ครับผม
หรือบุญญาฤทธิ์
อยากน้ำแล้วค่ะหลวงพ่อ
เราก็อย่า
ครับพ่อ
เราอย่าไปอวดอย่าไปอ้าง
ครับผม
มาตั้งใจหยาดน้ำ
จ้า
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะโตตินังเปตนังอุปกปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลังขอเจริญพรขอมีความสุขความเจริญเยอะๆถ้าเราอยากให้ สิ่งดีๆ
ขอบคุณมากนะคะ
ในทุกองค์ทุกองค์
พี่เลยเลยก็ได้มั่ง
ถ้าเรา
จ้ะ
ปิดเลย
ปิดบ่ได้ มือเดียว
อวดของ
มันหอด10 นาทีไป
หรืออ้างของ
พี่ก็เอาเลย
อะ
มันจะประสิทธิ์ น้อยลง แต่ถ้าเราไม่อวดไม่อ้าง
สำหรับคลิปนี้ปันปันต้องลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ
มันจะเป็น อภินิหารให้เราได้
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะทุกคน